เอาเลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่รายการ Satloces นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม PES 2020 นะครับผม แล้วครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16 นะครับผมเป็น มีแพ็ค feature เข้านะครับเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก Club Selection นะครับผมมีทีม แอตเลติโกมาดริดนะครับ FC Barcelona นาโปลีแล้วก็ โรม่านะฮะส่วนฟลาเมงโกอะไรตัวนี้ก็ ของอันเก่านะครับผมโอเคสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คบาร์เซโลนาครับผม นี่ ครับจะมีใครบ้างนะฮะโอ้โหหลักๆก็เมสซี่ กรีซมันน์เดยอง ปิเก้นะครับผม มีจอร์ดี้อัลบาด้วยนะฮะและนี่ครับผม Ansu fati นะฮะ เวลตันเมื่ออัพตันนะครับ Ansu fati จะ 99 เลยนะครับผมโอเคเราอย่ารีรอเรียดาเราไปเปิดกันดีกว่าโอเคไป ตัวแรก มาแล้วฮะ สเปนนะครับผม เป็นทีมบาร์เซโลนาคนแรกฮะเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายเบอร์ 18 จอร์ดี้แอลบานะครับผม โอเคคนนี้ก็จะเล่นเป็น แบ็กซ้ายหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับแบ็กซ้ายนี่เอง จอร์ดี้แอลบา มาครับตัวที่2ครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมลองสูตรเล็กๆน้อยๆนะ สูตรกดมา Ansu fati เลื่อนด้วย คือเมสซี่มาก็ดีนะครับแต่ว่า Ansu fati มาจะดีกว่านะ โอเค ไป มาครับครั้งที่2ครับผม ไปละ จะเป็นใคร มานะเท้าซ้ายครับผม เบอร์7อย่างนี้ผมแบบนี้อองตวนกิสมันนะครับผม คนนี้ก็จะเล่นเป็น ตำแหน่งLWF นะครับผม เป็นปีกนั่นเอง Ansu fati จะออกไปเนี่ย ตายละ ตายละตายละ นะครับ ต้อง Ansu fati จังหวะนี้ไม่ได้แล้วนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เท้าขวาครับโอ้โห เบอร์3กองหลังแน่นอน <laughs> จบ พิเก้ครับผม <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย เมสซี่ไม่ออกนะฮะ นี่ก็ไม่ออก โอเคนะครับผม ก็ คือ เดี๋ยวเป็นว่าถ้า ผมเก็บทองดิ เดี๋ยวผมจะมาเปิดนะฮะ ตอนนี้เหลือ100ทองนะ แต่เก็บไว้ก่อนยังไม่เปิด ข้างหน้าน่าจะมาเปิดแอตเลติโกมาดริดนะครับ แบบซัวเรส หรือโอบักอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เราเปิดมาดีกว่า ปิเก้ กิสวัน แล้วก็จอร์ดี้อัลบานะฮะ มี กองหลัง มีกองหลังแบ็กซ้าย แล้วก็ ปีกซ้ายนะครับผม เป็น3คนนี้เลยนะ โอเค แต่คือ Ansu fati ตัวที่อยู่ในแพ็คเมื่อกี้ 99 นะครับผม แต่ว่า ตัวที่มีอยู่เนี่ยตัน 96 นะฮะ ตัวเนี้ย ก็โหดนะ แต่ว่า 99 จะโหดกว่า เมสซี่ก็ไม่ออก โอเค โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาเปิดแพ็คของ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ตัวที่เล็งไว้ก็จะมี ซัวเรส โอบักประมาณนี้นะครับ แต่โอบักก็มีแล้ว ก็เลย เอาเป็นว่าซัวเรสก็ น่าจะดีนะครับ น่าจะดีกว่า เพราะโอบักมีแล้วนะ นาโปลี กับโรม่า รู้สึกว่าจะไม่มีตัว ที่จะสุ่มเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ เปิดเป็นแอตเลติโกมาดริดแล้วกัน นี่ฮะ โอเค จอฟิลิกก็มานะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ